การออกหักณที่จ่ายของ outsource นะคะ คลิกเข้าสู่ระบบทางด้านขวามือค่ะ กรอกชื่อผู้ใช้ และรหัสผ่าน เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้กดที่ลูกศรเพื่อเข้าสู่ระบบค่ะ เมื่อเข้าสู่ระบบจะเจอหน้าแรกของ Gojek ให้เลือกระบบการเงิน เลือกรายการที่ต้องทำทางด้านซ้ายมือ ใบแจ้งหนี้ เลือกรายการที่เราต้องการจะกรอกหัก ณ ที่จ่ายนะคะ หรือคลิกใบแจ้งหนี้ เลือกภาษีหัก ณ ที่จ่าย เลือกรายการที่ต้องการกรอกหัก ณ ที่จ่ายค่ะ จะมีรายละเอียดจากใบแจ้งหนี้อยู่นะคะ เลือกจำนวนอัตราภาษีหัก ณ ที่จ่ายได้ค่ะ เช่นใบนี้นะคะ เป็นการหัก ณ ที่จ่าย สามเปอร์เซ็นต์ คลิกบันทึกแบบร่างเพื่อกรอกหัก ณ ที่จ่ายค่ะ คลิกเสร็จสมบูรณ์เพื่อแจ้งสถานะผู้ขอและให้ผู้ขอสามารถพิมพ์ใบแจ้งหนี้ได้ค่ะ